ท้อลดน้ำหนักไม่ลงสักทีทำยังไงดีขอแรงบันดาลใจหน่อย ง่ายๆ อยากเปลี่ยนหุ่น อย่าคิดว่าต้องลดน้ำหนัก ไม่ต้องลด สิ่งที่ต้องทำมีแค่สามอย่าง อย่างที่หนึ่ง มาจำกัดชั่วโมงการกิน ให้มันสั้นลง จากเดิมอาจจะเคยกินกี่โมงก็ได้ ตามใจปากยังไงก็ได้ ตอนนี้เปลี่ยนใหม่มาทำ ไอ เอฟ มากำหนดชั่วโมงที่เรากินได้ กินแค่ให้อยู่ใน แปด ชั่วโมงพอ เท่ากับฟาสสิบหก ชั่วโมง ฟาสสิบหก ชั่วโมงฟังดูแล้วยาก ไม่ยากค่ะ คุณนอนกี่โมงก็แล้วแต่ ลบออกไป สี่ ชั่วโมงก่อนนอน นั่นคือเวลาที่คุณต้องหยุดกินแล้ว อ่ะ สี่ ชั่วโมงได้ละ fasting ก่อนนอน สี่ ชั่วโมงไม่กินอะไรแล้ว บวกกับเวลานอนอีก แปด ชั่วโมง แปด ชั่วโมง แปดบวกสี่เป็น สิบสอง ชั่วโมง หลังตื่นปุ๊บ ตื่น หกโมงเช้าใช่ไหม อย่าเพิ่งกินอาหาร ไปกินตอน สิบโมง เว้นไป สี่ ชั่วโมง จบแล้ว สี่บวกแปดเป็น สิบสอง สิบสองบวกสี่เป็น สิบหก คุณได้ละ fasting สิบหก ชั่วโมง แล้วอย่าเพิ่งคิดว่า อุ๊ย ตื่น หกโมงเช้ามันจะหิวอีกตั้ง สี่ ชั่วโมง เวลาเดินไวเหมือนโกหก แป๊บเดียว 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 สิบโมงแล้ว ทำแค่นี้ และในช่วงฟีด แปด ชั่วโมง สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ อย่ากินจุบจิบระหว่างมื้อ คุณอยากกิน สอง มื้อก็ สอง มื้อ คุณอยากกิน สาม มื้อก็ สาม มื้อ อาหารเท่ากันนะ จะ สอง หรือ สาม มื้อ อาหารแค่เฉลี่ยออกไป ไม่ได้เพิ่มหรือลดอะไรเลยนะคะ ระหว่างมื้ออยากกินอะไรจุบจิบนะคะ และแหล่งอาหาร อาหารเหมือนเป็นพลังงานของร่างกาย อาหารคือแคลอรี่ แคลอรี่คืออาหาร คุณต้องเลือกแหล่งพลังงานชั้นเลิศ ไม่ได้บอกว่าต้องแพง เช่นอะไร อาหารที่ผ่านกระบวนการผลิตน้อยที่สุด ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น ไข่เจียวน้ำมันน้อย ไข่ดาวน้ำมันน้อยแบบนี้กินได้ อกไก่ย่าง อย่างเงี้ย หมูย่าง ปลาย่าง ผักนึ่งผักต้ม ผัดผักผัดด้วยน้ำอย่างเงี้ย อันนี้คือแหล่งพลังงานที่ดีของร่างกาย ผลไม้สดที่น้ำตาลน้อย อย่างนี้คือแหล่งอาหารที่ดีของร่างกาย กลับกัน ไส้กรอก ปูอัด น้ำสลัด หมูยอ กุนเชียง พวกนี้ไม่ใช่แหล่งอาหารที่ดีของร่างกาย มันมีน้ำตาลผสมมันผ่านกระบวนการผลิตมาแล้ว ผลไม้อบแห้งก็ไม่ใช่แหล่งอาหารที่ดีของร่างกาย น้ำผลไม้ก็ไม่ใช่แหล่งอาหารที่ดีของร่างกาย คุณแค่ต้องเลือกแหล่งอาหาร มากินอะไรที่มันเป็นแนวโฮฟู้ด ที่มันเป็นแนวแบบอาหารจริงๆอะฮะ ผัดกะเพราผัดด้วยน้ำเปล่าก็ได้ เลี่ยงผงชูรส เลี่ยงน้ำตาล แค่นี้เอง รับรองแล้วทำไปเรื่อยๆ อย่าคิดว่ากำลังลดน้ำหนัก ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เผลอแป๊บเดียวอุตะ ลีนเลย เปลี่ยนหุ่นเลย